สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming นะครับ ก็วิดีโอนี้จะเป็นสอนเล่นตัวของ Childe นะ คือต้องบอกเลยว่า Childe เป็นตัวหนึ่งที่ เล่นค่อนข้างยากนะ ซับซ้อนนะครับ มีความซับซ้อนเยอะ ก็เดี๋ยววิดีโอนี้เนี่ย ผมจะสลับระหว่าง เล่นไปด้วย แล้วก็อธิบายในส่วนของพวกพรสวรรค์ไปด้วยสลับไปนะครับ อาจจะสลับหน้าจอกันบ่อยหน่อย แล้วก็ผมใช้เป็นภาษาอังกฤษเพราะว่า ภาษาไทยมีบางส่วนที่ผมแปลแล้วผมรู้สึกงงๆนะ ก็จะใช้เป็นอังกฤษนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากในโหมดยิงไกลก่อนนะครับผม ในโหมดยิงไกลเนี่ย ถ้าเราโจมตีธรรมดาคือจะไม่มีผลพิเศษอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราชาร์จโจมตีโดนศัตรูนะครับ ชาร์จเต็มนะ มันจะทำให้ศัตรูโดน damage น้ำแล้วก็ติด debuff นะครับ ผมจะขอเรียกว่า debuff แล้วกัน ซึ่งถ้าเรายิงศัตรูที่ติด debuff แบบชาร์จเต็มนะ มันจะเกิด damage น้ำขึ้นรอบๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมแต่ถ้าผมยิงธรรมดานี่จะไม่ได้นะครับแล้วก็เมื่อกี้ที่เห็นเป็นน้ำนี่คืออะไร มันคือถ้าเกิดเราฆ่าศัตรูที่ติด debuff ตายนะครับ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม มันจะเกิด damage เพิ่มที่เป็นน้ำแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวกลับมาที่รายละเอียด Talent ก็คือยังไง การยิงธรรมดา 6 ครั้งนะครับ damage เปอร์เซ็นต์ตามนี้ ถ้าเป็นชาร์จยิงก็คือเป็น 80.6 อ๋อ โทษที ถ้าเกิดชาร์จเต็มนะครับ เป็น 211 นะครับ แล้วเวลาที่เราโจมตี ศัตรูที่ ติด debuff อยู่ โจมตีด้วยการชาร์จยิงซ้ำเข้าไปนะครับ มันจะเกิด damage 3 ครั้งก็คือ 21.1 3 ครั้งนะครับ ตรงนี้จะเป็น damage ที่เรียกว่าแฟตนะครับ ผมจะตัดคำว่า riptide ออกนะ เรียกว่าแฟตละกัน แล้วก็ถ้าศัตรูตายจะเกิดการ burst ก็คือ 105.4 นะครับ ระยะเวลา debuff พื้นฐานจะอยู่ 10 วิ แต่ถ้าเกิดเราเลื่อนขั้น 1 ครั้งเนี่ย มันจะเพิ่มอีก 8 วิ เป็น 18 วินะครับ ย้ำอีกทีนะครับ อีกทีหนึ่งก็คือ ยิงธรรมดา ยิงธรรมดาไม่มีอะไร ถ้าชาร์จโจมตีทำให้ศัตรูติด debuff นะครับ แต่ถ้าเกิดยิงโดนตัวที่มี debuff ด้วยการชาร์จเต็มนะ ก็จะเกิด damage เป็นน้ำนะครับ และถ้าเกิดว่าฆ่าศัตรูตายไม่ว่ารูปแบบไหนก็ตามนะครับ จะเกิด damage น้ำขึ้นแบบเมื่อกี้นะครับ รอบๆ แล้วคราวนี้ที่สำคัญก็คือว่า damage จากส่วนนี้ทั้งหมดทั้งหน้าจอนี้เลยนะครับ ทั้งหน้านี้เลยนะ ตัวของธนูรัดสามารถแสดงผลได้นะครับ เพราะว่านี่ต้องมีคนถามเยอะแน่ว่าธนูรัดใช้ได้ไหม คำตอบคือในหน้านี้ทั้งหมดธนูรัดแสดงผลนะครับถ้าเป็นชาร์จยิงเนี่ย damage จะลดลงนะ เพราะว่ารัดมันจะลด damage ของการชาร์จยิง แต่ว่าในส่วนของ flash กับ burst นับเป็นการโจมตีปกติ ซึ่งรัดสามารถทำให้2ส่วนนี้แรงขึ้นได้นะครับ โอเคนี่คือในส่วนของโหมดยิงไกลนะ คราวนี้มาเปลี่ยนโหมดกด E นะครับเวลากด E จะทำ damage นิดนึง แล้วก็เข้าสู่โหมดตีใกล้ที่ผมอยากให้รู้เลยก็คือว่าถ้าเราสลับตัวละครตอนที่เราใช้โหมดตีใกล้นะครับ มันจะกลับมาโหมดยิงไกลอัตโนมัติเลยนะอัตโนมัติเลยนะครับเป็นการเปลี่ยนโหมดกลับทันที แล้วทุกครั้งที่เราเปลี่ยนโหมดกลับมาเนี่ย มันจะทำให้เกิดการติด cooldown นะครับทำให้เรากลับไปโหมดตีใกล้เนี่ย ได้ คือมันมี cooldown นะครับในการจะกลับไปโหมดตีใกล้ แล้วคราวนี้ cooldown ของการสลับโหมดนะครับ ก็คือว่า cooldown ของการจะกลับไปโหมดตีใกล้เนี่ย มันจะเริ่มที่ 6 สูงสุด 36 ยังไงก็คือว่าเราสามารถอยู่ในโหมดตีใกล้ได้สูงสุด 30 วินะครับ แล้วสมมุติเราอยู่ 10 วิใช่ไหมพอเรากลับมาเป็นโหมดยิงไกลนะมันจะเป็น cooldown นะครับ6บวก10นะครับคือยิ่งเราอยู่ในโหมดตีใกล้นานเนี่ย cooldown นะครับมันก็ยิ่งนานแล้วถ้าเกิดว่าเราอยู่จนครบ 30 วินะครับในโหมดตีใกล้เราอยู่จนครบ 30 วิ cooldown เนี่ยมันจะกระโดดเป็น 45 วิเลยนะครับ อันนี้คือความยากข้อที่ 1 ก็คือว่าการจะสลับไปโหมดตีใกล้เนี่ย มันมี cooldown ตรงนี้มาเกี่ยวนะครับยิ่งเราอยู่นานการจะกลับไปอีกครั้งหนึ่ง cooldown ก็ยิ่งนานตามแล้วเวลาเราสลับตัวละครเนี่ยมันก็จะกลับมาโหมดยิงไกลทันทีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะปวดหัวมากนะคือสำคัญตรงนี้ที่ว่า ก่อนที่เราจะเข้าโหมดตีใกล้นะครับ ผมแนะนำว่าตัวละครอีก3ตัวที่เหลือซึ่งแนะนำเป็นตัว support เนี่ยคือทำการใช้ skill อะไรให้เรียบร้อยให้หมดก่อนนะครับแล้วเราค่อยสลับมาเป็นตัวของ Childe แล้วค่อยสลับมาเป็นตีใกล้นะครับเพราะว่าถ้าเราสลับเป็นตีใกล้แล้วเป็นตัวอื่นแล้วสลับกลับมาเนี่ยคือปวดหัวมากนะครับพยายามใช้ skill ตัวอื่นให้ครบให้เสร็จก่อน นะครับอันนี้คือแนะนำ คราวนี้ พอเราเข้าโหมดตีใกล้นะครับ การโจมตีปกติจะเป็นธาตุน้ำแล้วก็ ถ้าเราเลื่อนขั้น ครั้งที่4ซึ่งสำคัญมาก ก็คือทำให้การโจมตีปกติแล้วก็ชาร์จโจมตีในโหมดตีใกล้ถ้าเกิดติดคิจะทำให้ศัตรูติด debuff นะครับอันนี้สำคัญมากยังไงก็คือว่าถ้าก่อนเราจะเลื่อนขั้นนะการตีใกล้ของเราเนี่ยจะไม่ทำให้ศัตรูติด debuff แบบนี้ได้นะครับ อันนี้คือศัตรูมันโดนคินะครับมันเลยติด debuff ซึ่งมันทำให้เราเล่นได้ง่ายคราวนี้พอศัตรูติด debuff นะเวลาเราโจมตีศัตรูที่ติด debuff มันจะมี damage เป็นกระจายขึ้นมานะครับอย่างที่เห็น แต่มันจะมี cooldown ประมาณ 1.5 วินะแต่เวลาเล่นจริงๆเนี่ยเราโจมตีไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเกิด damage กระจายธาตุน้ำมาเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยคือสำคัญว่าทำไมถึงควรมีเลื่อนขั้นครั้งที่4เพราะว่าเราจะได้ใช้แค่โหมดตีใกล้อย่างเดียวก็ได้ นะครับแล้วนี่ cooldown 40 กว่าวินะครับเพราะว่าผมอยู่จนครบ 30 วินะครับ ตรงนี้สำคัญแล้วก็ที่อยากจะเพิ่มสำคัญมากนั่นก็คือ skill จากการโจมตีปกตินะครับ 6 ครั้งอะไรเนี่ย LUT สามารถเพิ่มได้ LUT สามารถแสดงผลได้ อันนี้ผม test แล้วนะครับคำนวณสูตร คำนวณจากสูตรเรียบร้อย test เรียบร้อย LUT แสดงผลกับการโจมตีปกติตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นชาร์จโจมตีน่าจะลดลงพอดีผมไม่ได้ test แต่ชาร์จโจมตีน่าจะเบาลงถ้าใช้ LUT แล้วก็ในส่วนของ slash slash ก็คือที่เวลาศัตรูติด debuff และโจมตี ในโหมดประชิดนะครับ ที่เป็น damage น้ำเพิ่มเนี่ย ในส่วนของ slash นี้จะนับเป็นการโจมตีแบบ skill เพราะฉะนั้น LUT ไม่ส่งผลนะ ไม่ได้บวกหรือลดนะครับ โอเค สรุปคือ LUT เนี่ยใช้ได้นะ ทั้งในโหมดยิงไกลนะครับ แล้วก็โหมดตีใกล้นะ LUT นี่ถือว่าเป็นธนูที่เหมาะกับ Childe มากๆ คราวนี้กลับมาในส่วนของไม้ตายนะครับ เดี๋ยว cooldown มันนานมากเลย อ๋อ ลืมไปเรื่องนึงเรื่องนึงสำคัญมากนะครับ นั่นก็คือว่า ถ้าศัตรูติด debuff แล้วเราโจมตีศัตรูนะครับ เราจะได้อนุธาตุด้วยเห็นไหมอนุธาตุที่ลอยมาเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวยิงอีกทีนึง โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาไหมนี่อนุธาตุนะครับ เราจะได้1ลูก แต่เท่าที่ผมลอง test ดูเนี่ยเหมือนมันจะมี cooldown นิดนึงนะ คือถ้ายิงซ้ำเรื่อยๆเนี่ยมันจะได้ครั้งเว้นครั้งนะครับ อันนี้คือถ้าเรายิงแบบต่อเนื่องนะ แต่ถ้าเราเว้นจังหวะเนี่ยก็คือจะได้1ลูกนะครับ อันนี้คือทำให้เกิดผลจาก ตัว อะไรตัวแฟด <laughs> ตัวแฟดนะครับ หรือถ้าเป็นโหมดยิงไกลเนี่ย เอ้ยตีใกล้นะครับ ตีใกล้ก็ได้เหมือนกันนะครับ คือต้องทำให้เกิดในส่วนของ slash หรือแฟดนะครับ เราถึงจะได้ในส่วนของอนุธาตุ นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของการ burst ไหม burst ที่ศัตรูตายนี่ผมไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่า น่าจะ แต่ว่าศัตรูเวลาตายมันได้ลูกแก้วอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะชาร์จลูกแก้วชาร์จไม่ตายเร็วๆเนี่ย ถ้าไม่นับเรื่องของการใช้ตัวละครตัวอื่นมาช่วยชาร์จนะ ตัวของ Childe เนี่ยคือต้องยิง ชาร์จยิงเรื่อยๆ หรือไม่ก็ใช้โหมดโจมตีปกติโจมตีเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เวลาเราเปลี่ยน stance เปลี่ยนโหมดตีใกล้ตีไกลเนี่ยมันไม่มีลูกแก้วเกิดนะครับ มันมีแค่ damage นิดหน่อย ตอนนี้ไม้ตายนะครับ ถ้าเป็นโหมด ยิงไกล ก็จะเป็นการทำ damage แล้วก็ทำให้ศัตรูติด debuff นะครับ แล้วก็คืนพลังงานกลับมานิดนึง สังเกตที่หลอดพลังงานขวาล่าง มันคืนกลับมาส่วนหนึ่งนะครับ พลังงานมาแล้ว คราวนี้ถ้าเป็นโหมดตีใกล้นะครับ มันจะทำ damage แล้วมันมี damage ครั้งที่2นะครับ เปลี่ยนนี้กัน ถ้าไม่ตายถ้าเป็นโหมดยิงไกล มันก็คือทำ damage 605% ตรงนี้จบ แต่ถ้าเป็นโหมดตีใกล้ มันจะทำ damage 742% แล้วถ้าเกิดว่าศัตรูติด debuff อยู่นะครับ มันจะเกิดในส่วนของ blast ก็คือทำเพิ่มอีก 192% แต่มันจะทำให้ debuff ที่ติดอยู่ที่ตัวศัตรูเนี่ยหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นโหมดตีใกล้นี้ทำ damage ปาไปประมาณ 900 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้นะ คือแรงกว่าโหมด ตีไกลยิงไกลนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแต่ว่าก็มีเงื่อนไขนะคือศัตรูควรต้องติด debuff เพื่อที่ว่าจะได้แรงนะครับ อ๋อแล้วก็ค่าพลังงานที่เราได้คืนกลับมาเวลาที่เราใช้ในโหมดยิงไกลก็คือ20หน่วยนะครับแล้วก็ใช้ไม้ตาย60หน่วยเพราะฉะนั้นสรุปแล้วเราใช้ไม้ตายยังไงได้บ้าง1ก็คือใช้ในโหมดยิงไกลเพื่อทำ damage และทำศัตรูติด debuff แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นโหมดตีใกล้เพื่อโจมตีรัวๆและถ้าเกิดเราสามารถฟื้นไม้ตายได้ทันเนี่ยเราก็ ใช้ไม้ตายระยะใกล้นะครับเพื่อทำ damage ที่รุนแรงกว่าประมาณนี้นะครับ ครับผม ตัวพรสวรรค์ก็อธิบายไปแล้วทั้ง2อันอันสุดท้ายก็คือ ทำให้ตัวละครในทีมทั้งหมดนะครับ มีเลเวลของพรสวรรค์การโจมตีธรรมดาเพิ่มขึ้น1เลเวลอันนี้เป็นพรสวรรค์ที่จัดว่าโหดเพราะว่า คือตัวอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการหาของมั่งลดการใช้พลังงานวิ่งมั่งหรือไม่ก็ craft item นู่นนี่ใช่ไหม Childe เป็นตัวละครตัวแรก ที่พรสวรรค์ตรงนี้เกี่ยวข้องกับการต่อสู้นะครับผม ก็ถือว่า จัดว่าดีนะครับจัดว่าดีเพราะว่าตัวอื่นไม่ช่วยอะไรการต่อสู้นะ คราวนี้มาคุยเรื่องกลุ่มดาวนะครับอันแรกก็คือ ลด cooldown ของการสลับไปตีใกล้ 20% อันนี้ก็ช่วยได้เยอะนะทำให้เราสลับไปตีใกล้ได้บ่อยขึ้น อันที่2ก็คือว่า เวลาที่เราฆ่าศัตรูที่ติด debuff อยู่ได้ ตัวของ Childe จะได้ฟื้นพลังงานนะครับพลังงานไม้ตายกลับมา4หน่วย ซึ่งภาษาไทยเนี่ยมันแปลว่าเมื่อโจมตีศัตรูขณะที่อังกฤษแปลว่าเมื่อฆ่าซึ่งผมคิดว่า ภาษาอังกฤษน่าจะถูกเพราะว่าถ้าเป็นแค่โจมตีเฉยๆแล้วได้ฟื้น4พลังงานแล้วไม่มี cooldown ด้วยนะมันเป็นอะไรที่โกงมากนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นฆ่าศัตรูนี่แหละ แล้วก็ ถ้าศัตรูตายโดนติด debuff มันไม่ได้บอกว่า Childe ต้องเป็นคนฆ่านะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าใช้ตัวอื่นฆ่าตัวของ Childe ก็ได้ debuff เหมือนกัน ไม่ใช่ได้ debuff ได้พลังงานเหมือนกันนะครับ อันที่3ก็คือเพิ่มเลเวลของ skill หลัก3เลเวล อันที่4นะครับอันนี้จะค่อนข้างซับซ้อนหน่อยก็คือว่าถ้าเกิดว่า Childe อยู่ในโหมดตีใกล้ แล้วถ้ามันมีศัตรูที่ ติด debuff อยู่ มันจะเกิดผลในส่วนของการ slash นะครับ slash ก็เหมือนที่เราใช้โหมดตีใกล้โจมตีศัตรูนะ มันจะเกิดการ slash ใส่ศัตรูที่ติด debuff เนี่ยทุกๆ4วินะครับ ถ้าเกิดว่า ไม่ใช่แบบนี้มันใช้คำว่า otherwise ก็คือกรณีอื่นผมคิดว่าหมายถึงกรณีที่ยิงไกลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะตรงนี้ค่อนข้างจะงงนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ในโหมดตีใกล้เนี่ยจะเกิดเป็นในส่วนของแฟลชแทนทุก4วิเท่าที่ผมเข้าใจนะค่อนข้างงงจริงๆต้องให้คนที่มีกลุ่มดาว test แต่ว่าในส่วนของ slash กับตัวของแฟลชที่เกิดในความสามารถนี้ จะไม่นับ cooldown รวมกับ การเกิดในโหมดปกติก็คือการเกิดจากการโจมตีธรรมดาอะไรพวกนี้นะครับคือมันคิด cooldown แยกกันประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันที่5ถ้าไม้ตายจะมี เลเวลเพิ่มขึ้น3เลเวล แล้วก็ อันที่ 6 อันนี้สำคัญเลยก็คือ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในโหมดธรรมดาแล้วเราใช้ไม้ตายนะครับ พอเรากลับมาเป็นโหมดยิงไกลเนี่ย เราจะสามารถกลับไปเป็นโหมดตีใกล้ได้ทันที คือ reset cooldown ทันทีนะครับ อันนี้คือโหดมาก สรุปก็คือแค่ใช้ไม้ตายเนี่ย ถ้าเราใช้ไม้ตายตอนตีใกล้นะครับ เราจะอยู่ในโหมดตีใกล้แทบจะเรียกว่าตลอดเวลาได้เลย มาในส่วนของทีมนะครับ ตัว combo ได้ตัวแรกเลยคือตัวของฟิตที่เดี๋ยวจะมีแจกฟรีวันที่ 16 นะทำไมเพราะว่าฟิต สามารถใส่สายฟ้าเรื่อยๆ ส่วนตัว Childe เนี่ย ใส่น้ำเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เกิดเป็น combo ชาร์จไฟฟ้าได้เรื่อยๆนะครับ combo กันดีมาก ตัวต่อมาก็คือตัวของซิงชิวก็คือ เราเอามาโจมตีเนี่ยเพื่อสร้างอนูธาตุแล้วเราก็กลับมาเป็นตัวของ Childe เพื่อเก็บเกจท่าไม้ตายนะครับ ก็คือซิงชิวเนี่ยมันช่วยเรื่องของการฟื้นไม้ตายเรื่องของการ heal ลด damage ที่ได้รับประมาณนี้นะครับ แต่ใครจะใช้โมนาแทนก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าหลักๆแล้วก็คือเอาไว้ฟื้นไม้ตาย แต่ตัวของบาบาร่าจะช่วยฟื้นไม้ตายไม่ได้นะครับ skill มันไม่ช่วยฟื้นไม้ตายเลย ตัวต่อมาคือดิโอนานะ เพราะว่าดิโอนาสามารถทำให้ศัตรูติดน้ำแข็งนะครับอ่ะเดี๋ยว โยนไม้ตายก็ได้ทำศัตรูติดน้ำแข็ง แล้ว Childe ก็ทำเป็น damage ธาตุน้ำ แล้วศัตรูที่อยู่ในพื้นไม้ตายของดิโอนาเนี่ยคือติดโดนแช่แข็งแทบจะถาวรนะครับ อันนี้ก็เป็น combo ทำให้ศัตรูสวนเราไม่ได้ที่ดีมาก combo ต่อมาคือ combo ลมไฟนะครับ ก็คือเราทำให้ศัตรูเนี่ย เดี๋ยวทำให้ศัตรูติดไฟ แล้วเราก็ทำการรวบศัตรู นะครับ แล้วพอมันเกิดลมไฟเนี่ย เราให้ Childe ใช้ไม้ตายทำ damage คูณ2นะครับ แล้วก็ตีต่อก็ได้นะครับ คือเนี่ย มันเป็นการรวบศัตรูทำให้ติดไฟ แล้วก็ใช้ไม้ตายเพื่อ burst อย่างรุนแรงนะครับ ก็ประมาณนี้ส่วนตัวอื่นๆนะครับ จิงหลิงก็ ใช้ไม้ตาย combo ทำให้ศัตรูติดไฟ แล้วก็ให้ Childe โจมตี ทำระเหยก็ได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวอย่างคายะก็ใช้แทนดิโอนาก็ได้นะ ก็ใช้ไม้ตายแช่ศัตรูเรื่อยๆเหมือนกัน เวนตี้ก็รวบนะครับ ชงหยุนผมลอง test แล้วว่า skill E ของเขาเนี่ยไม่ทำให้การโจมตีปกติของ Childe เป็นน้ำแข็งนะ เพราะว่า Childe ถือว่าเป็นคนใช้ธนูนะครับ เป็นผู้ใช้ธนูไม่ได้ใช้ดาบ นะครับ ต่อให้ตีใกล้ก็ไม่แสดงผลนะครับผม ก็หลักๆทีม combo ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของอาวุธนะครับ ผมลอง test แล้วนะกับ Slingshot นะครับ ถ้าเป็นยิงไกลคือได้ แต่พอเปลี่ยนมาเป็นตีใกล้ damage ไม่เพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ใช้ได้แต่ว่าก็ไม่ได้ combo กันมาก อีกอันนึงที่น่าสนก็คือ Raven Bow นะ ก็คือทำให้ศัตรูที่ติดไฟหรือน้ำโดน damage แรงขึ้น ก็โอเคเหมือนกันนะครับ 2 อันนี้ใช้ได้ทั้งคู่ ส่วนถ้าเป็น4ดาวอันดับหนึ่งเลยก็คือให้ตัวของรัดนี่แหละ เพราะว่า โจมตีปกติได้หมดเลยทั้งยิงไกลทั้งตีใกล้ แล้วก็ไอ้พวกตัวของแฟดกับตัวของ burst นะครับ ตัว รัดเองก็เพิ่มความสามารถ2ส่วนนั้นได้ แต่ไม่มีผลกับตัวของ Slash แล้วก็ตัวของบาร์นะ ครับ ก็คือโอเคมาก อันนี้ใน4ดาวถือว่าดีที่สุดนะครับ แล้วรองลงมาก็ อย่างถ้าเป็นอาวุธ craft Prototype ก็ น่าสนใจ มันมีอาวุธ craft อีกอันนึงที่เป็นสีขาว พอดีว่าอันนั้นผมไม่มีผมเลยไม่ได้ test นะครับ แล้วก็ธนูฟาโวเนียสเอามาช่วยฟื้นไม้ตายก็โอเค ถ้าเราอยากใช้ไม้ตายบ่อยๆ แต่ผมมองว่าตัวของรัฐที่กำลังขึ้นหน้าตู้ตอนนี้เนี่ย น่าจะเหมาะที่สุดในบรรดา4ดาวเลย ส่วนถ้าเป็น5ดาวก็ใช้ Skyward Harp ที่ขึ้นหน้าตู้ตอนนี้ได้เหมือนกันนะครับ อันนั้นก็เพิ่มพวกโอกาสคิซึ่งดีกับตัว Childe มากๆ ในส่วนของ Artifact ค่าพลังที่แนะนำก็โจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็โบนัสความเสียหายน้ำนะชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่า Childe ทำ damage น้ำเกือบหมดเลย แล้วก็อัตราคินะครับ หรือถ้าเกิดว่าเรามีอาวุธที่เพิ่มอัตราคิแล้วก็อาจจะใช้เป็น damage คิก็ได้ พยายามให้อัตราคิเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของ damage คินะครับ อันนี้คือเป็นอัตราส่วนที่ ทำ damage ได้ดีมากนะครับผม ในส่วนของเซตนะครับ ด้วยความที่ตอนนี้มันยังไม่มีเซตที่เป็น damage ธาตุน้ำ ที่ผมแนะนำนะครับ คือ 1 เลย Gladiator 2 ชิ้นเซตที่เพิ่มพลังโจมตี 18% นี่แหละ 2 ชิ้นนะครับ แต่ว่า Gladiator มันจะมี 5 ดาวนะ แล้วช่วงต้นเกมอาจจะใช้ Berserker เพิ่มอัตราคิ ได้นะครับ แต่ด้วยความที่ Berserker มันตันแค่ 4 ดาว พอช่วงท้ายเกมเนี่ย ที่ผมนึกออกตอนนี้นะครับ ก็คือตัวของเซต Noblesse นะครับ ซึ่งจะเพิ่ม damage ของไม้ตาย 20% นะครับ ผมมองว่า Gladiator 2 กับ Noblesse 2 เนี่ย ในปัจจุบันน่าจะถือว่าโอเคแล้วสำหรับตัวของ Childe นะครับ <laughs> คราวนี้มาสรุปนะครับ จากที่ผมลองเล่น คือตัวผมยังปั้นไม่เยอะ แต่จากที่ลอง test แล้วก็ใช้ของที่มีเนี่ย Childe เป็นตัวที่ damage แรงนะครับ คือมันออกแบบมาเพื่อเป็นตัว damage แท้ๆ
他の執行官たちは何してるんだろうね。まあ、
แต่ว่ามันแทบจะไม่ได้ combo อะไรกับใครเลยนะ
どうせわけのわからない壮大な計画とやらを進めてるんだろうけど。
แล้วก็เงื่อนไขการเล่นที่ค่อนข้างวุ่นวายนะครับในที่อธิบายไปตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย มันค่อนข้างวุ่นวายโดยเฉพาะในเรื่องของการสลับโหมดนะครับผม แล้วก็ เรื่องของการฟื้นไม้ตายที่ค่อนข้างช้าถ้าไม่มีใครฟื้นให้นะครับ เพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดไม่เลื่อนขึ้นขั้น 4 เนี่ย มันจะเล่นลำบากมาก เพราะว่าโหมดตีใกล้ไม่สามารถทำให้ศัตรูติดสถานะ debuff ได้นะครับ มันเป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเก่ง ผมมองว่าแรง แต่เล่นยากแล้วก็ต้องใช้ของทรัพยากรในการปั้นเยอะนะครับ ต้องมีตัวละครมา support อะไรด้วยอีกนะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าควรกดไหม คือ ผมคิดว่าผมตอบแทนทุกคนไม่ได้ แต่ว่า โดยคร่าวๆ ถ้าเกิดว่ามีตัว damage หลักธาตุน้ำแล้วอย่างตัวของโมนาเนี่ย หรือตัวของซิงชิวถ้าใครปั้นไว้เยอะเนี่ย ตัวของ Childe อาจจะไม่ได้จำเป็นมาก เพราะว่าใน patch ปัจจุบันนี้ตัว damage ธาตุน้ำยังไม่ได้ต้องการมากนะครับ ใน Abyss ตอนนี้ damage ธาตุน้ำไม่ได้ต้องการมาก หลักๆคือธาตุไฟ แต่ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีบอสที่แพ้ธาตุน้ำมา ซึ่งตอนนั้น Childe ก็จะเป็นตัวที่ จะโดดเด่นขึ้นมานะครับ แล้วอย่างหนึ่ง talent ของ Childe ที่เพิ่มการโจมตีปกติ1เลเวลให้ทุกคนในทีมเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดี แต่เนื่องจากว่าตัวของ Childe มัน เป็นตัวที่ เป็น damage ที่ทุกคนต้องมาสนับสนุนเนี่ย เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้ว <laughs> talent อันนั้นก็เหมือนออกแบบมาเพื่อให้ตัวของ Childe เองนะ คนอื่นคงไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ก็ให้ลองดูด้วยแล้วกันนะว่า ตัว4ดาวในตู้เนี่ยอยากได้ไหม ถ้ารู้สึกว่าไม่ได้จำเป็นต้องการ Childe มากนะครับ ไม่ได้ต้องการ damage ธาตุน้ำอะไรมาก หรือรู้สึกว่ามันปวดหัวเล่นยาก แล้วไม่ได้ต้องการตัว4ดาวเนี่ย ผมว่ารอไปกด ตู้ของจงหลี่ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาปิดท้ายด้วยการสู้กับบอสนะ ชิวมา ล้างบอสก่อน
断罪の名におい。
จริงๆแล้ว damage หลักเนี่ยมันไม่ได้มาจาก Childe เท่าไหร่หรอก <laughs> แต่ debuff นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นโหมดตีใกล้เนี่ยแต่ damage มันก็แรงนะ คืออาจจะแรงด้วย artifact ด้วยแหละ แต่ว่านี่ขนาดผมไม่ได้ อัพพรสวรรค์อะไรนะครับ เลเวลก็นิดเดียว damage มันก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ เลเวลยังน้อยยังได้ขนาดนี้ ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่จะทำให้บอสล้มยังไงล่ะเนี่ย งานเข้า <laughs> ลืมนึกไปอ๋อใช้ Childe ยิงได้ ใช้ Childe ยิงหัวได้นะครับ Childe ชาร์จยิงเป็น damage น้ำล้ม ผมก็ลืมนึกไป แล้วก็ ยิงชิวมาฟื้นไม่ตาย
姿を見。
นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ น่าจะพอเห็นภาพแล้ว ก็เดี๋ยวใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์เพิ่มเติมนะ เป็นวิดีโอที่ถือว่าค่อนข้างรีบทำนะครับ อาจจะมีตกหล่น ก็คอมเมนต์เพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวเอาไว้ อาจจะทำอัปเดตในส่วนของการบิวตัวละครอะไรเพิ่มนะครับ ถ้ามันมีข้อมูลที่สำคัญเยอะขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันวิดีโอหน้าหรือไลฟ์หน้านะครับผม สวัสดีครับ